Hello, it's me KruYing สวัสดีค่ะ หญิงกลับมาแล้วหลังจากหายไปนานมากนะคะ หายไปร่ำไปเรียน ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ต้องใช้ชีวิตกับสิ่ง ต้องใช้เวลากับสิ่งนั้นเยอะนิดนึง เลยไม่ได้มาอัปเดตบน YouTube นะคะ ขอโทษด้วย วันนี้มารายงานตัวนิดนึงค่ะ แล้วก็มาขอ idea ขอ ความคิดเห็น ขอคำแนะนำเรื่องของวิดีโอที่จะทำออกมาต่อไปด้วยนะคะ ปกติแล้วถ้าสมมุติเราดูวิดีโอย้อนกลับไปของหญิงนะคะ หญิงจะสอนเรื่องของการออกเสียง ภาษาอังกฤษที่คนไทยสามารถจะทำได้โดยที่ไม่ติดอัดนะคะ แล้วก็ฝรั่งฟังแล้วก็เข้าใจ แต่บางครั้งเนี่ยหญิงก็พูดตรงๆนะคะว่าบางทีก็หมดมุก ไม่ทราบจะสอนอะไร เรารู้แล้ว บางทีไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ สอนไปแล้ว ผู้ดูหรือว่าคนที่กำลัง follow เราเนี่ย เขาเขาเขาจริงๆเขาดูแล้วหรือยังนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้หญิงมาขอความคิดเห็น มาขอคำแนะนำ มาขอ idea หรือว่ามารับคำถามนะคะ หรือมีใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงกับภาษาอังกฤษ ขอให้คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างหน่อยนะคะ หญิงจะเอาสิ่งเหล่านั้นไปปรับปรุง แล้วก็ทำออกมาเป็นวิดีโอค่ะ อ่า อ๋ออีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะคะ ส่วนตอนนี้หญิงมาเรียนอยู่ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกนะคะ ที่นิวยอร์กซิตี้หรือว่าเมืองมหานครนิวยอร์กนะคะ ดูซะไฮโซเลยนะ จริงๆอยู่นิวยอร์กนะคะ ถ้าใครอยากจะทราบเรื่องนี้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่นิวยอร์ก การเป็นนักเรียนไทยในต่างประเทศเนี่ย ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะคะ หญิงยินดีจะเล่าให้ฟัง ในฐานะนักเรียนทุนด้วยนะคะ ก็ ยังไงถามกันมานิดนึง หรือว่าเขียนคอมเมนต์กันมานิดนึงก็ได้ค่ะ โอเค ก่อนจะเกินสองนาทีหญิงว่าเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ idea ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ สิ่งต่างๆที่หญิงกำลังจะได้อ่านนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ